ที่เข่งๆอยู่มันยุบลงอะค่ะมันยุบลงพอมันยุบลงปุ๊บใจชื้นค่ะใจดีรู้สึกดีก็กินต่อไปกินต่อไปจนพี่รันถึงวันที่คุณหมอนัดนะคะตัวที่เจาะนะคะนัดดูผลนะคะพี่รันก็ไปหาคุณหมอพอไปหาคุณหมอวันนั้นที่ไปนะคะเป็นวันที่สิบหก คือกินตั้งแต่วันที่สามนะคะแล้วก็ไปวันที่สิบหกไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่าเจาะแล้วคุณหมอจะต้องนัดตรวจใช่ไหมคะ นัดนัดเราเนี่ยค่ะเราก็เลยไปถึงคุณหมอปุ๊บ คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ย ไปทำอะไรมาทำไมก้อนเนื้อลดลงโอ้จากสามเซนลดลงไปเรื่อยค่ะลดลงไปเยอะเลยนะคะแล้วทีนี้พี่รันก็ดีใจมากเลยนะคะแต่ผลตรวจนะคะที่คุณหมอบอกว่าเป็นชิ้นเนื้ออักเสบนะคะและก็ยังไม่พบมะเร็งนะคะโอ้ยพี่รันดีใจมากดีใจมากอยากจะกรี๊ดค่ะแต่คุณหมอพูดกับพี่รันว่าไม่พบไม่ได้หมายความว่าไม่มี พี่รันก็โอ้โหคุณหมอคะจะบอกว่าไม่เป็นแล้วไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นให้พี่รันนะคะไปเมมโมแกรมนะคะเพราะว่า อยากดูให้มันถี่ถ้วนนะคะพอพี่รันไปเมมโมแกรมปุ๊บนะคะวันนัดของเมมโมแกรมพี่รันพี่รันก็ยังทานอยู่นะคะก็ไปกิน ไปกินนี่กินทุกวันกินทุกวันนะคะหลังจากนี้โอ้โทษค่ะหลังจากนี้ก็ไปเมมโมแกรมพอไปเมมโมแกรมปุ๊บคุณหมอบอกเลยค่ะว่าไม่เคยเจอ อัลตราซาวด์ด้วยไม่เคยเจอว่าใครมีก้อนเนื้อในเต้านมถึงกับสามสิบเม็ดโอ้โหพี่รันตกใจค่ะ ว่าทำไมยังมีอยู่นะคะตัวที่เป็น สามเซนลดลงจริงแต่ตัวที่มันมีอยู่ในเต้านมเราเนี่ยค่ะทั้งหมดนะคะคุณหมอบอกว่าประมาณเซนกว่าเยอะมากเซนกว่าหนึ่งเซนเซนและกำลังขึ้นเป็นเซนเนี่ยเยอะมากนะประมาณยี่สิบกว่าเม็ดได้เลยแต่มันจะมีตัว ที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวแม่ของเขานะคะตัวใหญ่ที่สุดเลยมันมีประมาณสัก สามเซนเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นพี่รันก็ กินมาตลอดนะคะกลับบ้านมามาบอกพี่น้องพี่น้องทุกคนดีใจกับพี่รันหมดเลยนะคะว่า ก้อนเนื้อมันยุบลงนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพี่รันก็ คุณหมอบอกว่าไม่แน่ใจนะคะขึ้นมาให้มาให้คุณหมอดูนะคะที่เมมโมแกรมเอาอย่างนี้ มันยังเหลืออยู่เดี๋ยวขอเจาะอีกสักครั้งรอบสองนะคะพี่รันไปเจาะอีกค่ะเจาะอีกคุณหมอนัดเจาะอีกนะคะเจาะอีกรอบพี่รันก็กลับมาแล้วก็ยังมากินชาอยู่อีกนะคะพี่รันกินเหมือนเดิม ยังกินชาอยู่อีกแล้วเสร็จทีนี้นะคะ ถึงวันนัดก็คือวันที่สามสิบนะคะเจาะแล้วต้องฟังผลอีกรอบ ก่อนที่จะฟังผลนะคะพี่รันนะคะได้เจอเจ้าของแบรนด์ค่ะเจ้าของแบรนด์เนี่ยค่ะก็คือชานพเก้านะคะสมุนไพรนพเก้าตัวนี้นะคะโอ้ยพอพี่รันเจอครูพี่พรนะคะ โอ้โหพี่รันนี่ วิ่งเข้าไปกอดแกเลยนะคะแล้วก็บอกขอบคุณแกนะคะแกยังตกใจนะคะแกไม่รู้นะคะว่าพี่รันรู้สึกอะไรนะคะเห็นแม่ใหญ่ลุงแล้วก็เห็นครูพี่พรนะคะที่เขาเอาของมาลงนะคะพี่รันแบบวิ่งเข้าไปกอดนะคะน้องก็ดีใจไปกับเรานะคะไปกอดครูพี่พรครูพี่พรก็ตกใจว่าทำไมพี่รันถึงได้เข้าไปกอดครูพี่พรแล้วเสร็จทีนี้ พี่รันน่ะดีใจก็ไปบอกครูพี่พรเล่าอาการให้ครูพี่พรฟังครูพี่พรก็ดีใจกับเรานะคะเล่าทั้งหมดที่พี่รันเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ วันที่สองพอเล่าเสร็จครูพี่พรก็เอาเรื่องของพี่รันนะคะขึ้นมาพูดนะคะอันนั้นพี่รันก็แบบว่าโอ้รู้สึกประทับใจแล้วก็ต้องขอบคุณน้องนะคะขอบคุณนะคะ อ พอหลังจากวันที่สามสิบนะคะพี่รันก็ไปหาหมอซึ่งหมอไปนัดอีกทีนึงนะคะว่าเราจะเป็นยังไงวันนั้นเป็นครูพี่พรขึ้นไลฟ์สดเรื่องของเรานะคะเราก็ไม่ได้ตอบเขานะคะเราไม่ได้ตอบครูพี่พรเพราะว่าเรารอคุณหมอคุณหมอก็จะเรียกเราแล้วเสร็จทีนี้อยากจะตอบแต่ก็ตอบไม่ได้คือพี่รันก็ไม่เก่งแล้วก็ไม่เร็วนะคะตอบไม่เร็วนะคะบอกว่าตอนนี้มาตรวจนะตอนนี้พี่รันได้ยินแต่มาตรวจนะคะมามาฟังผลพี่รันก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จทีนี้ ก็เข้าไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอเขาก็เลยบอกเราว่า อ่าผลออกแล้วนะตอนนี้ยืนยันได้เลยไม่เป็นมะเร็งค่ะแล้วก็ก้อนเนื้อนะคะลดจากสามเซนไม่ถึงกับ แม้แต่หนึ่งเซนก็คือประมาณหนึ่งเซนแต่ก็ยังไม่ถึงหนึ่งเซน กรี๊ดค่ะพี่รันกรี๊ดได้แล้วนะคะพี่รันกรี๊ดได้แล้วแบบดีใจมากเลยดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณหมอก็ยังงงค่ะไปทำอะไรมาทำไมถึง ก้อนเนื้อจากสามเซนลดเหลือไม่ถึงหนึ่งเซนซึ่งพี่รันขอบคุณมากอุ้ยออกมานี่แบบ